อยากเห็นเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่นี่เนาะ หน่อใหญ่อะ เอา สับไป อุ้ย โอ้ย หัว เกือบหัว ห่างเลย ข้าจะถ่ายบ่ได้เบิ่งว่ามันล้ม
ฟาดหัวเอ้ย
โอ้ย โอ้ย หน่อนี่คือสูงจ้ะ บ่ได้ดอก มันยาวโพด แก่แล้ว ใหญ่อยู่หน่อนะ เอาเล็มเอาบ้องมันพร้อม ว่ามันแก่แล้วเด้
ตอนที่ล้มลงก็บ่ถ่าย
เอามันถ่ายอยู่เมื่อกี้ มันได้จับไว้อยู่ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายตอนมัน มาเห็นเห็ดจ้า
มาเห็นเห็ดจ้า
เมื่อกี้ไปเก็บอีปูมันได้เห็ดละโงก
โอ้ย เห็ดละโงก หลายแท้เอาว่า
โอ้ย มันแทงขึ้นมาไหม
มาเด้อแม่พี่น้อง มาเก็บเห็ด
โอ้ พี่พร คือดอกงามแท้
เห็นไข่มัน
ดอกงามจัง
โอ้ เห็ด ห่างบ่ได้ซ้ำ เอารองเท้าบูทออกดีมื้อเนี่ย
อันใด
เอาขี้ดินออกเด้
เอากลับไป พี่พรเอากลับบ้านเลย เนี่ยที่เขาต้มไว้ว่าอย่างก็มีดี งามจัง
ไปเอาไปหา
พาไปทางพุ่นอีก เอาเข้าป่าทางพุ่นอีก
เอาอันนี้ก่อน ไปเอาเสียมก่อน มื้ออื่นเอา
ไป
ว้า
มื้อแลงนี่นะ หนูว่าเนี่ย เนี่ยมื้อแลงนี่ขึ้นมานี่ เอาไว้ก่อนบ่
อ๋อ บ่ไว้แมงกิน มันคือออกมาเลย โอ้
ป่านี่มีทุกอย่าง <laughs> มีทั้งผลไม้ มีทั้งเห็ด มีทั้งอีปู
เอาคลิปเดี๋ยวนี้เฮา แต่ก่อนนะเห็ดถ่านไฟอีหยังก็ออก
มาบ่ทันหอยทาก กินดอกหมดละ อะ หอยทาก หอยทากกิ้งกือแล้วมันหลายอะ โอ๊ย มันอยู่ในป่า ดูดิจ้า มาอีกฝั่งหนึ่งแล้วจ้า มาเก็บเห็ด ฝั่งนี้ออกประจำ ดอกบานเลยฝั่งนี้ เจออีกแล้วหนึ่งดอกนะจ๊ะ หาอยู่หากินจ้ะ ประหยัดค่ากับข้าว นี่จ้ะ มันเป็นป่าแบบ บ่แม่นป่าโคกป่ารกเด้จ้ะ เป็นป่าแบบ ป่าอยู่ที่ทำงานจ้ะ ว่างๆก็ออกมาหาอยู่หากิน ได้เห็ด ได้เนื้อปู อยากเห็นเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่นี่เนาะ เห็ดอันใดเกาะ ต้มแล้วเด้
เห็ดผึ้ง
เห็ดผึ้ง ดอกใด ดอกสีชมพูนั่นติ โอ้ อยู่ทางใต้ต้นบักสีดาพุ้น ขอไปหน่อยนะจ๊ะ โอ้ย หอมเปรย์คืองามแท้ เอาจักต้นก่อนนะ หอมเปรย์
อันนี้มันน่ะตายเบิดนั่นเฮานั่นนะ
ในป่ามีหมดทุกอย่างจ้ะ <laughs> มานี่มีทุกอย่าง เอาละ พอละ สองต้น โอ้ย หมู่นี่คืองามแต่หอมเปรย์นี่ ไปไว้ใส่ต้มยำ ต้มไก่ ไปจ้ะ ไปเบิ่งหน่อไม้กัน เมื่อวานนี้มาเอาหน่อไม้ได้สองสามหน่อ มื้อนี้สิมีอีก ว่าจะเอาหน่อใด โอ้ย ยุงก็เยอะ อ๋อ โอ้ย มันก็หน่อยาวจัง
ของกินอยู่หม้อเฮาก็ได้นี่
หน่อใหญ่เนี่ย เอา สับไป โอ้ย โอ้ย หัว เกือบหัว อ้าวเอ้ย ข้าจะถ่ายบ่ได้เบิ่งว่ามันล้ม
ฟาดหัวเอ้ย เผาสบาย
โอ้ย โอ้ย หน่ออย่างที่สูงจ้ะ ไม่ได้ดอก มันยาวโพด แก่แล้ว ใหญ่อยู่หน่อนะ เอาเล็มเอาบ้องมันพร้อม ว่ามันแก่แล้วเด้
ตอนที่ลมลงก็บ่ถ่าย
เอามันถ่ายอยู่เมื่อกี้ มันได้จับไว้อยู่ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายตอนมัน
เมื่อวันเสาร์นี่เราได้ข้าวต้มมื้อ เอามื้อเสาร์นี่เที่ยวบ่น้อย
มาเก็บปูกันจ้า อยู่ในน้ำติ พุ่น นั่น แล่นออกมาบ่ เฮามากวนมัน เดี๋ยวมันก็แล่นออกมาบ่ หึ มันก็สิมีหน่อยแท้ ถ่ายละ เออ เดี๋ยวมาหาทางนี้กัน บ่มีเลยทั้งนั้น แต่ว่าฮูหลายๆ
เมื่อวานนี้ก็ได้ประมาณเท่านี้นะ
ห้าตัว
ได้แก้วอยู่ค่ะ
น้ำมันไหลลงไปไส
ไปบ่ ไปพู้นบ่ ไปเบิ่งน้องบ่ค่ะ
นึกว่าน้ำมันไหลไปทางใดนี่ บ่มีดอกหวา ไหลลงพุ้น เอาย่างไป
นี่คือมีแต่นั้น
เป็นแอ่งเนาะหม่องนั้นเนาะ
เพิ่นเพิ่นเนาะ
ไป